ดูกี่ครั้งก็ขนลุกเสียงกรี๊ดต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวที ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวอีสานก็ขออนุญาตรวบรวมคลิปเนาะเสียงกรี๊ดต้อนรับการเปิดตัวน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวที บอกกันเลยว่าดูกี่ครั้งกะขนลุกตามพี่น้อง จะขนลุกตามแบบใด ก่อนที่จะไปรับชมกันคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะเบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาแน่ คนอีสาน ลูกอีสาน หัวใจอีสาน
หลายกว่าเมื่อคืนนี่เด้
หัวใจ แห่งความเป็นอีสานหักแพงแบ่งปันกันครับ
หลายกว่าเมื่อคืน คน
กับศิลปินเลือดอีสานคนนี้ครับ
4 3,500 4,000 ได้ท่านเลย
จากรางวัลอันดับหนึ่งของชนหนึ่งอวอร์ด
มันเต็ม
พบกับศิลปินเทพธิราชดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ว้าว
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่เหมือนพระองค์ ที่ทางการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ ขวัญใจงานเด้อแฟนฮักโต ให้มันให้แก่นกราบกับแฟนๆของความเห็นใจ
ขอเสียงคนอีสานนะ คนอีสาน เลือดอีสาน หัวใจให้ความเป็นอีสานฮักแพงแบ่งปันกันครับ กับศิลปินที่ท่านรอคอยครับ เทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ
หัวใจอีสานฮักแพงแบ่งปันกันครับ กับศิลปินลูกอีสานคนนี้ครับ จากเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ
ขอเสียงคนอีสานนะ คนอีสาน เลือดอีสาน ฮักแพงแบ่งปันกันครับ กับศิลปินเลือดอีสานคนนี้ครับ จากรางวัลอันดับหนึ่งคมชัดลึกอวอร์ด พบกับศิลปินเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ
คนอีสานบ้านเฮาแล้ว คนอีสาน เลือดอีสาน หัวใจอีสานฮักแพงแบ่งปันกันครับ กับศิลปินคนนี้ครับ เทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง จากรางวัลอันดับหนึ่งจากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดพบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โอ้ยเสียงกรี๊ดเลย
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักโอให้มันให้แก่น กระตักแฟนๆขอความเห็นใจ
ชุดกำลังใจครับขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาแล้ว คนอีสาน เลือดอีสาน หัวใจอีสานหักแพงแบ่งปันกันครับ กับศิลปินเลือดอีสานคนนี้ครับ จากเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
กรี๊ดทั้งสนามเลยครับ
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักโหให้มันให้แก่น กระตักแฟนๆขอความเห็นใจ